สองรางวัลเลยครับก็เป็นรางวัลนักแสดงนำชายแห่งปีแล้วก็รางวัลศิลปินดาวรุ่งแห่งปีครับผม
เป็นยังไงคะกับสองรางวัลนี้
ตกใจครับไม่คิดว่าจะได้สองรางวัลเพราะว่าเดินขึ้นไปก็ยังถามเขาอยู่ว่าสองรางวัลเหรอครับ แต่ว่าก็ดีใจครับก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการด้วยเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้สำหรับพีคมากครับผม
นี้ออกงานนี้ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจป้ายฟงป้ายไฟเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับใช่ครับก็แฟนคลับก็คิดถึงกันไม่ได้เจอกันมานาน
นานเท่าไหร่แล้วคะ
มาให้กำลังใจ สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับสักพักหนึ่งที่แบบได้รวมกันได้เจอในบรรยากาศที่แบบคนเยอะๆเนาะแล้วก็รับรางวัลครั้งล่าสุดตอนนู้นก็หลายเดือนแล้วเหมือนกันก็มีโอกาสได้รับอีก2รางวัลก็เป็นเกียรติมากๆจริงๆครับผม
อืมอ่ะอย่างนี้ปีหน้าอย่างนี้จะมีกิจกรรมหรือมีงานอะไรที่แบบเจอกับแฟนคลับบ่อยๆไหมคะ
ปีหน้ามีแน่นอนครับแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยเนาะถ้า ทุกอย่างโอเคก็อยากจะเจอทุกคนได้ให้บ่อยที่สุดครับผมก็ช่วงถ้าละครดุจอัปสรได้ on air หรือว่าอะไรต่างๆครับก็อาจจะได้เจอกันมากขึ้นครับผม
อัปเดตนิดนึงเลย
ครับ
อัปเดตถึงผลงานการละคร
ดุจอัปสร ก็สำหรับละครพีก็มีตอนนี้2เรื่องครับก็ดุจอัปสรแล้วก็ ต้นปีหน้าก็จะมีละครเรื่องแม่เลี้ยงของทีวีซีนครับก็เริ่มถ่ายทำกันก็หนักพอสมควรอยู่ครับผม
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
สำหรับดุจอัปสรใกล้ปิดกล้องแล้วครับส่วนแม่เลี้ยงก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องอีกนิดนึงครับผม
ทั้งสองเรื่อง character เราพลิกบทบาทขนาดไหนคะ
ต่างครับตั้งแต่เรื่องแรกมาจนแบบเล่นเป็นคิวในให้รักพิพากษาเนาะจนมาเป็นอาศิระจุฑาเทพมีความเป็นพี่ใหญ่แล้วมาที่ด้วยความที่เรื่องแม่เลี้ยงก็จะเด็กลงมานิดนึงแต่ว่ามีความเป็นพี่ชายข้างบ้านอะไรเงี้ยครับมีความอบอุ่นครับผม
ยากง่ายยังไงคะแต่ละบทบาทที่เราได้รับ
โหอาศิระพี่ว่าเป็นอะไรที่แบบไม่หมูเลยเพราะว่าต้องทำการบ้านเยอะมากเป็น ผู้บริหารแต่ว่าเป็นผู้บริหาร เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นไงที่ได้จูงมาเต็มๆเลยเนี่ย <laughs> อะไรนะผู้บริหารreal estate
อ่า
ครับพยายามนึกคำอสังหาริมทรัพย์ครับก็ต้องมี เทคนิคเป็นศัพท์เทคนิคด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ส่วนแม่เลี้ยงก็จะมีความที่ตัวละคร active ตลอดเวลาใช้พลังเยอะแน่นอนครับผม
เราทำการบ้านแต่ละตัวละครยังไงบ้างคะ
ก็ทำการบ้านไปให้เยอะที่สุดครับแล้วก็จำบทให้ได้รวมถึงทั้งก็ต้องตีความตัวละครให้ได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะมีเวลาพอครับผม
on air เมื่อไหร่ยังไงเอ่ยทั้งสองเรื่อง
เรื่องดุจอัปสรไม่ทราบจริงๆต้องให้ทางช่องแจ้งเนาะแต่ว่าเรื่องแม่เลี้ยงก็เดี๋ยวจะลุยถ่ายทำกันแล้วก็น่าจะได้ชมกัน หวังว่าปีหน้าแล้วกัน ครับผม ครับแต่ว่าถ้าไม่ปีหน้าก็อีกปีหนึ่งครับถ้าไม่อีกปีหนึ่งก็อีกปีหนึ่งครับผม
ต้องได้ดูแหละสักปีหนึ่ง
ต้องได้ดูสักปีครับใช่ครับ
เออ นอกจากงานละครแล้วงานเพลงนะคะ
งานเพลงก็เพิ่งปล่อย 21 วันทฤษฎีจีบเธอไปครับก็ทุกคนก็เนาะก็แฟนคลับก็ชอบกันแล้วก็ทุกคนได้ฟังก็รู้สึกหายเหนื่อยครับเพราะว่า กว่าจะโอ้โหกว่าจะแต่งเพลงกว่าจะอัดเสียงกว่าจะตัดต่อเสร็จนี่ก็หนักพอสมควรพอแฟนๆชอบก็รู้สึกดีใจครับผม
ทำเองหมดทุกขั้นตอนเลยไหมคะเพลงนี้
ใช่ครับใช่ครับก็สำหรับอันนี้ก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ด้วยของเราด้วยเราก็ทำเองหมดเลยครับผม
อืมแสดงว่าเพลงนี้ประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวเพลงต่อมาเพลงต่อไปต้องมา
ครับ เดี๋ยวเพลงต่อมามีแน่นอนครับพีคชอบเพลงรักเพลงอยู่แล้วยังไงก็หวังว่าสักวันก็จะได้เนาะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เพราะว่าพีคมีความสุขครับผม
ก็ ทำไปหลายๆเพลงจนแบบคอนเสิร์ตเลยไหม
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันถ้ามีโอกาสก็อยากจัดคอนเสิร์ตครับผมก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคน ตอนนั้นเดี๋ยวเราเจอกันแล้วกันเนาะ
เออ
ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากถึงแฟนๆเนาะปีใหม่นี้เนาะไปเที่ยวที่ไหนยังไงไหมคะ
สำหรับพีคน่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวครับน่าไม่ใช่น่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวแน่นอนแล้วก็ได้เจอคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อก็ถ่ายทำโอ้ถ่ายทำไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
อืม
ครับก็ได้เจอก็อยากจะอยู่กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ไปหาคนที่ทุกคนรักเนาะไปหาญาติผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ Happy New Year ครับ Merry Christmas ด้วยครับมีความสุขกันมากๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ